นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อน
รู้หรือเปล่าเอาถามก่อนรู้เปล่า
อะไร
รู้หรือเปล่า วันนั้นวันนั้นที่เจอกันวันแรกเนี่ย
รู้ ทำไม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วกล้าเปิดไหม
ทำไมเปิดอะไร
เปิดเปิดเปิดเหตุการณ์วันแรกที่เจอกันอะ
เขารู้กันหมดแล้ว เขารู้กันหมดแล้วล่ะ
ใครมันจะไปรู้เท่ากับคนในเหตุการณ์
เออ เอางั้นคุยคุยกันเลยวันนั้นฉันไม่ได้อยู่เหตุการณ์
อะไรมันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น
เขาไปรับเชิญนะครับเป็นนางเอกครับผมกับนุก็ไปรับเชิญเหมือนกันผมเดินขึ้นไปบนรถลิเกสิ่งสำคัญคือพระเอกน้องนุก็ไป
อ่า อ่า
รับเชิญเหมือนกันแต่วันนั้นมันลืมเอาชุดไป
อ้าว
ก็เลยใส่ชุดผมเขาก็ยืนมองนุ่นด้วยสายตายังไงนุมองนุ่นด้วยสายตายังไงวันนั้นอะ
อือหือ นี่
พอเขามองแบบนี้เรานินทากับแม่นางว่าไง
ไอเด็ก คนเนี้ย นี่ไง เราก็เราก็ไม่ชอบใจไง
อ่าฮะ
ไม่รู้จักกันแล้วมามองหน้าได้ไง
ไม่ใช่
อ่า
ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้คือมันเป็นวิธีการของแต่ละคนนะ
อ่า
อ่า
ผมจะบอกว่า เราต้องออกตัวก่อนเราไปมองเขาแบบนั้นเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เขาดังไง
อ๋อใช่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 
อ่ะ หนึ่งคือเขาดังแต่เราต้องมองแบบว่าให้เขาจำเราได้ไงเติ้ล
อืม
เนี่ย
อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึง กูจะสอนมึงไว้นะ
ว่าไง
มึงจะได้มีแฟนสักที
ทำไม
การที่มึงมึงชอบเขามึงเก็บไว้ในใจ
อ่าครับไม่ใจ
มึงต้องทำไงก็ได้ให้เขากลับไปเนี่ยเขาต้องพูดถึงมึง
อ๋อ คือตอนนั้นที่เรามองเนี่ยเพราะว่า
คือจะพูดเนี่ยยังไงไม่รู้ ถึงว่าอะไรพูดถึงก็ดีแล้วนะ
อ่า
เออ
แต่ว่าถ้าด่าเนี่ย
พูดถึง อ่า
ก็ยังดี
เออก็ยังดีเพราะยังนึกถึงเรา
ก็ยังนึกถึงเราไง
อ่าฮะ
อ๋อแล้ว
เราก็เลย
เออแต่
นึกถึงไหม
เห็น
นึกถึง
พอนึกถึง
ไหมขึ้น นี่ขึ้นรถปุ๊บเอาเลยใส่ใส่ผมเลย
ทำไมอ่ะ
เออ
บอกบอกบอกยายนางว่าไง
ก็บอกว่า ไอเด็ก
อ่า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 
มันเป็นอะไรไม่รู้แม่
เออ
อืม
พูดงี้นะ
พูดอย่างนี้
มันเป็นอะไรไม่รู้ยาย
เออ
มันหันมามองหน้าหนูเนี่ย
เออ
หนูก็เลยมองกลับมัน
นี่เห็นไหม
เออ
ซึ่งติดกับเราแล้ว
เออ
โดน
อันนี้คือติดกับเราแล้ว
เออ
อันนี้คิดว่าตัวเองแน่ไง
เออ
ที่ไหนได้โดนกูนะ
อ้าโดนติดกับ
เออ
ไม่ใช่โดนแบบว่าโดนกับดักไง
โดนใจโดนใจ
โดนไงแบบว่า
พอ
แม่
หลังจากเจอกันวันแรก
ติดกับ
ลิเกเขาไปรับเชิญเนี่ยเป็นสิบสิบ
เออ
เนี่ยแบบว่าลิเกไปรับเชิญเป็นสิบสิบคน
หลายคน
เออ
หลายคนไงเราทำไงล่ะเติ้ลให้เขามองแล้วเขาจำแล้วเอาไปพูดถึงไง
เออ ซึ่งตอนนั้นเอาจริงที่เรามองเขาที่ให้เขาจำเนี่ยเพราะตอนนั้นนี่เขาดังหรือว่าเขาสวย
เขาสวยเติ้ล
เฮ้ย
พอหลังจากที่เจอกันครั้งแรก
อ่ะฮะ
คุณไลฟ์สดอยู่พอดี
อืม
อยู่ๆป๊าบหนึ่งมี user หนึ่งมาซื้อของ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่ออะไร พระเอกอะไรวะพระเอกนักศึกษา
พระเอก อ๋อ
กฤษดาบารมี
เอ้ย
อ้าว
เออ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
ขายอะไรวะขายอะไรขายอะไรกล้วยทับเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ใช่
ขายกระดูกหมู
กระดูกหมู
อ๋อ
ใช่วะ
ตอนนั้นน่ะมันโควิด
อ๋อ เออเออเออ
เออ
โควิดไงเราก็ขายของแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นแล้วเขาขาย
อ่าฮะ
เออ
อันนี้เคยแสดงว่ารู้จริงคุณอุดหนุนหนูปะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่า user ชื่อพระเอกนักศึกษา
กฤษดาบารมี
ใช
เนี่ยมั่นก็มีอยู่คนหนึ่งที่เข้าไปในไลฟ์เขาแล้วก็พิมพ์ว่าผม F เป็ดบนหัวได้ไหมเนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหม
กูจะบอกให้รู้เลยนะ
ว่าว่าว่าอ่าสอนสอนหน่อย
บอกเลยนะ การที่เราทำแบบนี้นะ
อ่าฮะ
มันแสดงจุดยืนอยู่แล้ว
ว่า
อ่าฮะ
กูถามหน่อยว่าจะมีพระเอกลิเกคนไหนวะที่ไปจีบผู้หญิงหน้าไลฟ์สด
เอ้
อ่าฮะ
ย ซึ่งตอนนั้นคือเราเปิดเผย
เราเปิดเลย
ว่าผมชอบคุณนะ
เราไม่สนหรอกว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เออเป็นไง
เราชอบ
เออ
เราก็ใส่เลย
บอกไปก่อน
หลังจากไลฟ์สดรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
ผมได้ยินคำพูดคำหนึ่ง
เออ
เขาพูดบอกว่าเขาจะลดความอ้วน
อุ้ย
เขาพูดในไลฟ์ทีนี้ได้ช่องแล้ว
อ้าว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 แล้วไงต่อไงต่อ
อ่าอ่าอ่า
เราก็ทักแชทเลย
ว่า
ไม่ต้องลดหรอกแบบนี้น่ารักอยู่
เฮ้ยโอ้ยโอ้
โอ้เนียนโอ้
ยเฮ้ย
นี่เนียนเนียนมากนะเนี่ยเนียนมากๆพลิกวิกฤต
เออ สุดยอด เอานี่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 
คือ
นี่นี่นี่เออเอ
อ๋อแม่ดับ
อ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
แม่เดี๋ยว
เฮ้ย
แม่เนี่ยสุดยอดมากแม่ครับยืนสี่คนให้พันเดียวเหรอครับแม่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยผมผมชอบคุณคุณใช้วิธีการจีบสาวที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อน
เขามีเขาเรียกอะไรเขามีจิตวิทยาใน
พูด
อ่
การ
อ่ะ
า
อ่า
มันเป็นจิตวิทยาทำไงให้เขาอยากคุยกับเรามึงทักเข้าไปสวัสดีครับกินข้าว
เออ โอ้
โอ
ยังโอ้โห้ผู้หญิงไม่คุยด้วยหรอก
ไม่ไม่คุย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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทักไปเลยอย่าไปลดความอ้วนเลยครับแบบนี้น่ารักแล้ว
อ๋อ
เรานี่ฝั่งนี้เราก็เลยตอบเข้าไปว่าไง
โอเคจ้าพ่อ
เด้
เออ
มึงเอาไอ้คนไอ้คนไปไปไป
ขอบคุณค่ะ
ครับครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหอย่างนี้คุยกันยาวเลยครับแบงค์แบงค์ห้าร้อยจะเก็บกลับมาทำไมล่ะครับผมโอ้ขอบคุณมากครับผมมึงไม่ทันกูหรอก
โอ้
กูจะบอกให้นะ
ว่าไงพี่
เล่าให้ฟังเลย
เออ
ก่อนที่กูจะทักแชทเนี่ย
อือฮึ
มันก็ไม่ใช่กูคนเดียวหรอกนะ
เออ
ที่กูเนี่ยไปแอบชอบเขา
เอาจริงเหรอ
เออ
กูว่าเขาก็แอบชอบกูเหมือนกัน
เอ้ย
เออ
อันนี้คุณมีหลักฐานหรือเปล่า
มึง
คุณมีหลักฐานเปล่า
มึงก่อนที่กูจะคอมเมนต์เข้าไปเนี่ยนะ
อือฮึ
พี่เนี่ยได้สังเกตแล้วว่า
ว่า
ท่าทางกิริยาเนี่ยเขาเป็นยังไง
เป็นยังไง
คนนู้นเข้ามาเขาก็บอกโอเคจ้า
เฉยเฉย
โอเคค่ะ
เออ อ่า
โอเค
อ่ะ
เพื่อนแต่ผมคอมเมนต์เข้าไปในไลฟ์สด
เขาเป็นยังไง
เธอ
เอ้
เฮ้
ย
ย
จริงไหมครับจริงไหมครับ
นุ่น
จริงไหม
แล้วแล้วแล้วจะเพิ่ง
นุ่นนุ่นต้องแก้ข่าว
แล้วแล้วหลังจากที่กูได้ยินคำว่าเธอ
เออ
เธอแบบนั้นแบบนี้กับเรากูคิดในใจแล้ว
เออ ว่า
เซตกูแน่
<laughs>
ที่เขาพูดทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
จริง
เออ
เนี่ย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 แล้วรู้สึกเอานี่ถามอย่างงี้อยากคืออยากรู้รู้สึกว่าเนี่ยปิ๊งผู้ชายคนนี้หรือว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้เข้าตาตอนไหน
ตอนไหนหมายถึง
หมายถึงว่าแบบรู้สึกว่า
อ๋อเขาเขาทักมาแต่ว่าจริงๆแล้วตอนเราไม่รู้ว่าเราเราชอบเขาไหม
เออ เออ
พอทักมาปุ๊บ เราเหมือนเรารอแชท
อ๋อ เริ่มรอแชทเขาจะตอบมาเมื่อไหร่
ใช
อื่มแล้วพอนั้นก็เลยแชทคุยกัน
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้อันนี้อันนี้บอกเลยว่าไม่รู้นึกว่าเป็นรุ่นเดียวกันหรือไม่ก็เป็นรุ่นรุ่นแบบเออ
อืม
อ่าแล้วพี่อะไร
พี่
ใช่
เงี้ยแต่
สักปีหนึ่ง
โดนโดนเด็กเด็ก
สุด
เด็ก <laughs> เด็กหลอกโดนเด็กหลอก
โดนเด็กโดนเด็กหลอก
โดนเด็กหลอกโดนเด็กหลอก
โดนเด็กหลอก โถเวรกรรม
ไม่ได้หลอก
ไม่หรอก
ผมจะพูดเลยตั้งแต่วันนั้นนะ
อือฮึ
สี่สี่ปีมาแล้ว
สี่ปีแล้ว
ตั้งแต่วันนั้นแล้วก็เราก็ยังไม่ได้ทำงานร่วมกัน
ใช่
แต่หลังจากวันนั้นเนี่ยคุยได้สักสองสามวันผมก็มีการโทรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมนี่ไม่เคยพูดที่ไหนเลยเนี่ยหน้าไลฟ์สดผมยังไม่เคยพูดเลย
อ่า อืม
หลังจากนั้นนะผมผมวิดีโอคอลเขาโทรศัพท์ผมระเบิดไปสองเครื่อง
เฮ้ย
จริงๆ
คุณจะคาสายอะไรนานขนาดนั้น
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันคือชีวิต
นี่
<laughs> อ๋อที่ที่แกบอกว่าตอนนั้นนุกกิตดาติดโทรศัพท์มาก
คืออย่างนี้เลยวิธีการน้องนุเขาจะมีโทรศัพท์อยู่หนึ่งเครื่องแล้วเขาก็ตอนนั้น
มีสองเครื่อง
สองเครื่อง
อ่ะ
พอเครื่องหนึ่งปุ๊บเครื่องหนึ่งเขาจะเอาไว้เล่นเฟซแต่พออีกเครื่องหนึ่งเวลาแต่งหน้าปุ๊บตอนนั้นยังไม่เปิดใช่ไหมฮะเวลาแต่งปุ๊บเขาก็จะวางไว้หน้ากล่องปั๊บแล้วเขาก็แต่งแต่งแต่งแล้วพอเสร็จปุ๊บได้ยินหรือได้ได้ดินหรือว่าไม่ได้ยินไม่รู้
อืม ครับ อ่ะ
ออกเล่นลิเก เดี๋ยวไปเล่นลิเกก่อนนะเดี๋ยวมา
แน่
แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บหายเข้ามาปุ๊บ ไปเล่นลิเกมาแล้วโอ้ยเหนื่อยชิบหายแล้วว่า ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้แต่พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน
ไม่อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่า
อันเนี้ยโน
ผมอะ แบบว่าคุยกันเนี่ยตลอดเวลาเลยถึงไม่ได้พูดคุยนะแต่ว่าก็ตั้งไว้ให้เห็นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
ใช่ อือฮึ
ใช่
อ้าว
จริงจริงจริง
หนูถึงบอกว่า
จริงจริงจริง
จริง
ผู้ชายคนนี้เขาอดทนกับหนูมากนะเพราะว่า
เรื่องจริง
ไม่ได้เจอกันเลยค่ะไม่ได้เจอกันเลยแต่ก็
ใช่
ใช่
คือใช้วิธีก็คืออยู่ในโทรศัพท์
อยู่ในโทรศัพท์ก็ถึงบอกไงโทรศัพท์กูถึงระเบิดไง
ไอ
สองเครื่อง
อันนี้
แล้วแล้วกูแบบว่าโควิดด้วยไง
อันเนี้ย
เออ
ใช่
กูก็
ทีก็คุยยาวเลยสิ
ก็คุยไม่หยุดเลยทีนี้
ผมเป็นพยานได้ครั้งล่าสุดก่อนโทรศัพท์ระเบิดเขาขึ้นอยู่หน้าจอโทรศัพท์ว่าเออเขียนตอนนั้นเขียนชื่อว่าอะไรนะ กิน
ตัวเอ็นตัวเอ็น
ตัว N ตัว N ตัว N หกสิบเอ็ดชั่วโมง
ฮะ อุ้ย
จริง
ก็
ใช่ค่ะ
อยากอยากทำลายสถิติไงว่า
โอด
มันสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนวะแต่วันนั้นจังหวะหลับไงแบตแม่งหมด
หกหกสิบเอ็ดชั่วโมง
กูก็เลยต้องมาแบบว่าเออช่างมันเถอะกูขี้เกียจมานั่งรอว่ามันจะเมื่อไหร่จะขึ้นไง
อืม เออ จริงๆอะถ้าเกิดหกสิบเอ็ดชั่วโมงโคตรสตีฟจ็อบก็ทำโทรศัพท์ให้พี่ไม่ได้ ถ้าเกิดพี่คุยขนาดนั้นอะ
ไม่ใช่เหตุผลที่คุยเพราะอะไร
เพราะอะไร
ตอนนั้นน่ะเราไม่มีงาน
อ่า
เราอยู่บ้านเราดูหนังกินข้าวปกติแต่ว่าน้องนุ่นเนี่ยเขาทำงานทุกวัน
อือฮึ
เรากลัวเขาเรื่องขับรถแค่นั้นเอง
อ๋ออย่างเดียวเลย
แล้วก็อยู่คุยเป็นเพื่อนตอนขับรถแค่นั้นว่า
ใช่
ดึกๆอะไรเงี้ย
เสียงปรบมือหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ไม่ไม่ต้องตบเดี๋ยวพูดที่แรกแต่ว่าไม่ต้องตบมือเดี๋ยวเขาหาว่าผมสร้างภาพ
พูดที่นี่ที่แรก แน่
อันนี้เล่าให้ฟังไงเล่าให้ฟังจริงๆผมผมพูดจริง
น่ารักน่ารักเสียงกรี๊ดหน่อยเสียงกรี๊ดหน่อยอ๋ออ๋อ
ใช่ เอา เอาเอาอย่างนี้นะ ผมได้ทิกจากพี่มาแล้ว
ใช่
พี่ยาไปไลฟ์เดี๋ยวผมซื้อไพ่พี่วันนี้ ไปไลฟ์เลย
มึงซื้อไพ่เขาเขาจะทำอะไรหากินล่ะ
หาเอง
นี่แหละมันก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน่ารักน่ารักก็
อ่า ครับผม
เล่าเล่าสู่กันฟัง
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะพอพูดไปพูดมาเนี่ย
แล้วสุ
ทำไมอ่ะ
พี่ว่าไม่ใช่คอนเสิร์ตแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ
ชักจะเหมือนงานแต่งอะ
ไม่ใช่
ไม่เหมือนไม่เหมือน
นี่ แล้วเองกับพี่เนี่ยเหมือนพิธีกรขึ้นมาเนี่ย
พี่ผมบอกเลยว่าไม่เหมือน
เพราะว่า
งานแต่งจริงใหญ่กว่านี้อีกเยอะ
เอ อ
แต่ว่าจริงๆอ่ะเราเราก็คิดไว้ว่าจริงๆถ้าเรามีแฟนอ่ะ มันก็ น่าจะไม่ได้เปิดชีวิตนี้เพราะด้วยอ่ะเพราะด้วยหน้าที่การงานอะไรอย่าง
อ่าฮะ
ใช่
ถูกต้อง
เงี้ยแล้วก็แล้วก็เข้าใจเวลาที่เราแบบว่า ไม่ได้แบบเต็มปากเต็มคำในที่ประมาณแต่ก็ไม่เคยปฏิเสธไงเราไม่เคยปฏิเสธ
แต่วันนั้น ใช่แต่ว่าวันนั้นผมก็ไม่สนละ
อืม
ผมก็จีบมันหน้าไลฟ์เลยล่ะเป็นไงล่ะ
นี่ ให้รู้ไปเลย
ไม่รู้ไปเลย
ให้รู้ไปเลย
แล้ว
ของจริงของจริง
ทุกวันนี้นี่คือเต็มปากเต็มคำไหม หมายถึงว่าบอกบอกพูดคำพูดคำรักกันเนี่ยเต็มปากเต็มคำไหม
จ้า
แล้วถ้าเขาถามว่าเขาถามว่าแต่งไหมเนี่ยเต็มปากเต็มคำไหม
จ้า
อย่าไปถามแบบนั้น
เออ
ไม่ต้องกลัวหรอกคนมันรักกันเดี๋ยวมันก็แต่งกัน
เอ
ใช่
เอง
อ
ไอ ไอแต่งในเรื่องเล็กไอแต่งในเรื่องเล็กเลยผ่อนเอาผ่านให้หมดก่อนในเรื่องใหญ่ เอาเก็บเงินให้ได้ก่อนเยอะๆก่อนแล้วค่อยแต่งค่อยว่ากัน
อืม
มา